โอเคค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ใครมีหนังสือเอาหนังสือขึ้นมาดูตามนะคะ จะมีอยู่ในหน้า
ค่ะ
5 หน้า 9 นะคะ หน้า 5 หน้า 9 นะ ลูกนะ ใครมีหนังสือเอาหนังสือขึ้นมาใช้ได้เลยนะคะ ใครที่ไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ดูในสไลด์คุณครูก็ได้นะคะ เหมือนกัน ทีนี้ไม่ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง มันก็จะมีคำว่าวิธีการทางวิทยาศาสตร์ วิธีการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยหมายถึงขั้นตอนในการค้นคว้าหรือแสวงหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์อย่างเป็นระบบ โดยจะมีการรวบรวมข้อมูลและก็นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์เรียบเรียง มาสรุปผลนะคะ นำไปสู่การเกิดข้อเท็จจริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ อาจจะกลายเป็นความรู้ใหม่ นะ ทีนี้วิธีการทางวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้าง ก็จะมีการ ก่อนอื่นน่ะ ต้องมีความสงสัยก่อน สงสัยแล้วทำอะไรต่อ ไปสำรวจ ไปทดลอง ไปสืบค้น ไปทำยังไงก็ได้ ให้เราได้รับความรู้นะคะ ให้เราได้รับความรู้ มีอะไรบ้าง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะมีทักษะขั้นพื้นฐาน อยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ 9 นะคะ ทักษะขั้นพื้นฐานจะมีอยู่ 8 ทักษะ นะคะ จะมีอยู่ 8 ทักษะ แล้วก็ทักษะขั้นสูงมีอยู่ 6 ทักษะ ขั้นสูงเนี่ยก็จะเป็นขั้นที่ค่อนข้างยาก เดี๋ยวเรามาดูทักษะขั้นพื้นฐานกันก่อนนะคะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานก็จะมีอันที่ 1 ก็คือการสังเกต การสังเกตเนี่ยจะเป็นการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ได้แก่การมอง การได้ยิน การรับรส การฟัง การดมนะคะ ซึ่งแต่ละครั้งเราอาจจะใช้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือใช้หลายๆอย่างร่วมกันก็ได้ อย่างเช่นดูไปด้วยฟังไปด้วย หรือดูไปด้วยชิมไปด้วยก็ได้นะคะ อันนี้เป็นทักษะการสังเกตนะคะ ต่อไป ทักษะที่ 2 ก็คือการลงความคิดเห็นข้อมูลนะคะ ในหนังสือจะเป็น เดี๋ยวนะคะ สักครู่หนึ่ง มาดูตามนี้ก็ได้ เอาตามนี้มา ในหนังสือจะเป็นการสังเกต แล้วก็มีการวัด ทักษะการวัดนะคะ เป็นการเลือกใช้เครื่องมือวัดนะคะ ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการวัด อย่างเช่น เราจะวัดปริมาณ ไม่ใช่สิ ความยาวของหนังสือ เราจะใช้เครื่องมือวัดอะไรวัด ใช้ไม้เมตรยาวๆ หรือใช้ไม้บรรทัด หรือใช้ตลับเมตร นักเรียนคิดว่าใช้อะไรคะ ในการวัด สมุดความยาวสมุดเล่มหนึ่ง ใช้อะไรลูก เปิดเสียงด้วยนะคะ
ตลับเมตรค่ะ
ไม้บรรทัด
ใช้หนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยใช้แค่ไม้บรรทัดวัดก็ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าวัดโซ่ฟา
ใช ตลับเมตร
ใช้ตลับเมตรนะคะสิ่งที่มันยาวๆ ยาวกว่ากันนะคะ โอเค อันนี้เป็นทักษะในด้านการวัดนะลูกนะ การวัด ต่อไปทักษะการจำแนก การจำแนกเนี่ย เป็นการจำแนกประเภทอยู่ในข้อที่2ในหนังสือแต่เป็นข้อที่3ในที่หน้าจอครูตูนนะคะ เป็นข้อที่2ในหนังสือ เป็นการแบ่งพวกนะคะ โดยจัดเรียงลำดับวัตถุหรือเหตุการณ์ หรือเอาสิ่งที่เหมือนกันไปไว้ด้วยกัน หรือเอา ความแตกต่างมาเป็นเกณฑ์ เอาสิ่งที่ต่างกันไปไว้ด้วยกัน อย่างเช่น การจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิต ก็จะมีกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ แล้วก็กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ ถูกไหมคะ กลุ่มพืชมีลักษณะเป็นยังไง กลุ่มพืช ก็ต้องมีลักษณะที่ต้อง สร้างอาหารเองได้ เราถึงให้มันอยู่กลุ่มพืช ถูกไหมคะ ส่วนกลุ่มสัตว์ เป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้ มันต้องบริโภค สิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารมันถึงจะเจริญเติบโตได้ เราถึงเรียกมันว่ากลุ่มสัตว์ มีอะไรบ้าง มีมนุษย์ มีแมว มีนก มีสุนัขต่างๆ ถูกไหมคะ อันนี้คือการ จำแนกประเภทนะคะ ต่อไป ทักษะการหาความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ เดี๋ยวนะครูเลื่อนสไลด์ให้ดูก่อน ความสัมพันธ์น่ะจะมีความสัมพันธ์ ระหว่าง space กับ space แล้วก็ space กับเวลานะคะ นี่นะคะ มันอยู่ในหัวข้อสุดท้ายของคุณครูนะคะ space คืออะไร space ก็คือพื้นที่ว่าง ที่วัตถุนั้นครอบครองอยู่ เช่นตำแหน่ง ไม่เป็นไร ตำแหน่ง ขนาดรูปร่าง รูปทรง หรือทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุที่เปลี่ยนไป นะคะ ก็จะมีการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space space กับ space ก็คือวัตถุกับวัตถุ วัตถุสองชิ้นมันอยู่ด้วยกันมันสัมพันธ์กันยังไง อันนี้คือ space กับ space แต่ถ้าเป็น space กับเวลา space กับเวลา เช่น วัตถุเราตั้งขนมปังทิ้งไว้ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปมันเกิดอะไรขึ้น กับขนมปัง เอามาเปรียบเทียบกับ ครั้งแรกที่เราตั้งไว้กับเวลาผ่านไปมันเปลี่ยนแปลงอย่างไร อันนี้เป็น space กับเวลานะคะ งงไหม งงไหมคะ งงไหมลูก ถ้า space กับ space ก็คือวัตถุอยู่กับวัตถุ ถ้า space กับเวลาก็คือวัตถุกับ เวลาที่ผ่านไปมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทีนี้มาดู ทักษะการใช้จำนวนหรือทักษะการคำนวณนะคะ ทักษะการคำนวณหรือการใช้ตัวเลข เป็นการใช้ความรู้เกี่ยวกับการนับจำนวน เช่น คุณครูให้ไป สำรวจบริเวณบ้านว่ามีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้าง ให้บอกมาเป็น จำนวนว่ามีกี่ตัว อย่างเช่นไปสำรวจบริเวณบ้านมีแมวอยู่2ตัว แล้วก็ใส่บันทึกไว้ว่ามีแมว2ตัว มีสุนัข1ตัว มีมดอยู่50ตัว อย่างนี้นะคะ เป็นทักษะการใช้ตัวเลขนะ ต่อไป ทักษะในด้าน การสื่อความหมาย หรือการกระทำหรือสื่อความหมายข้อมูลนะคะ เป็นการนำข้อมูลที่รวบรวมไว้นะคะ ได้จากไหนบ้าง การรวบรวมข้อมูลได้จากไหนบ้าง ได้จาก 1 การสังเกต 2 สำรวจ 3 ทดลอง หรือ 4 การสืบค้นสิ่งต่างๆนะคะ ข้อมูลเนี่ยอาจจะนำมาทำให้อยู่ในรูปของตาราง แผนภูมิแผนภาพหรือการเขียนบรรยายก็ได้ เพื่อให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจได้ง่าย อันนี้คือทักษะการ สื่อความหมายข้อมูล ทักษะในข้อนี้เราจะนำไปใช้ในการบันทึกผลการทดลอง นะ ทักษะการสื่อความหมายข้อมูลนะคะ ต่อไป ทักษะการลงความเห็น ในนี้ไม่มีนี่ทักษะการลงความเห็นข้อมูลนะคะก็จะเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยอาศัยความรู้เดิมที่เรามีอยู่แล้วเพื่ออธิบายข้อมูลที่ได้จากการสังเกตอย่างมีเหตุมีผล นะคะ ความรู้เดิมมีอะไรบ้างอย่างเช่นเราเรียนเรื่องพืชไปเรารู้ว่าพืชเจริญเติบโตได้ต้องอาศัยปัจจัยอะไรบ้าง น้ำดินอากาศปุ๋ยแร่ธาตุต่างๆเป็นปัจจัยในการเจริญเติบโตแสงแดดถูกไหมคะเราก็เอาความรู้เนี่ยมาอธิบายในการทดลอง นะลูกนะสมมุติเราศึกษาเรื่องการเจริญเติบโตของต้นไม้เราก็ต้องมีความรู้เรื่อง ต้นไม้เนี่ยจะเจริญเติบโตได้ต้องใช้อะไรบ้างถูกไหมคะ อันนี้เป็นการลงความคิดเห็นข้อมูลนะคะสุดท้ายท้ายสุดจะเป็นทักษะการพยากรณ์ ทักษะการพยากรณ์เนี่ยเป็นการคาดเดา สิ่งที่จะเกิดขึ้น นะคะ คาดการณ์ว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ ใช้ความรู้ที่มีอยู่อย่างเช่น นักพยากรณ์อากาศเขาจะมีความรู้ที่เขาเริ่มเรียนมาแล้วอะว่าทิศทางลมวันนี้เป็นยังไงความกดอากาศระหว่าง ค่าเท่านี้ถึงเท่านี้ ฝนจะตกไหมหรือแดดจะออกหรือฟ้าจะร้องหรือพายุจะเข้า อันนี้เป็นทักษะการพยากรณ์คาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นโอเคไหม โอเคไหมคะ อ่ะถึงตอนนี้ทักษะวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน มีใครสงสัยทักษะไหนบ้าง มีใครสงสัยทักษะไหนบ้างให้สอบถามนะคะ สงสัยไหมลูก สงสัยไหม ถ้าไม่เข้าใจให้บอกนะคะ ทักษะไหนไม่เข้าใจมันเป็นเรื่องที่ยากเพราะเราต้องคิดตามนะคะ ถ้าเข้าใจแล้วคุณครูจะผ่านไปทักษะขั้นสูงโอเคไหม ฮัลโหลยังอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
นะคะ ยังไม่ได้นอนหลับกันไปใช่ไหมอ่ะ มาดูทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ <laughs> ขอโทษวิทยาศาสตร์ขั้นผสมนะคะ อันที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่งก็จะเป็นการกำหนดตัวแปรนะคะตัวแปรต้นตัวแปรตามและก็ตัวแปรควบคุม ตัวแปรต้นคืออะไรตัวแปรต้นคือสิ่งที่เราต้องการหาต้องการรู้ต้องการทราบ ตัวแปรตามก็คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากตัวแปรต้นนะคะส่วนตัวแปรควบคุมเวลาเราจะทดลองสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สมมุติว่าเราจะทดลองการเจริญเติบโตของพืช เราจะลดน้ำทุกวัน เราต้องลดให้เท่ากัน ต้องควบคุมให้ปริมาณน้ำเท่ากัน อันนี้คือตัวแปรควบคุม ก็คือปริมาณน้ำถูกไหมคะ ปริมาณน้ำนะ ตัวแปรนี้จะต้องสร้างขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องกับสมมุติฐาน สมมุติฐานคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ต่อมา อันที่สองก็คือการทดลอง การทดลองจะแบ่งเป็น3ขั้นตอน 3ขั้นตอนก็คือ1ออกแบบก่อน ออกแบบการทดลองว่าเราจะทดลองอะไร จะมีใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ตัวอย่างในนี้ เดี๋ยวนะคะ เห็นแก้วแก้วไหมคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการทดลองน้ำเดินได้ น้ำเดินได้เนี่ย เขาออกแบบการทดลองก็คือจะต้องใช้แก้ว ใช้สีผสมอาหาร แล้วใช้กระดาษทิชชู่ เขาก็จะบอกอุปกรณ์ก่อนนะคะ ว่า ทำยังไงมีอะไรบ้างนะคะ แล้วเขาก็จะออกแบบว่าขั้นตอนที่1ทำยังไง อย่างเช่นครูตูนจะทดลองครูตูนก็จะบอกว่า เตรียมวัสดุอุปกรณ์ มี สีผสมอาหาร มีน้ำ มีแก้วน้ำใช้กี่ใบ6ใบ สีกี่สี สี3สีอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เทน้ำควบคุมปริมาณน้ำให้เท่ากันทุกแก้ว แล้วก็หยดสีลงในแก้วเท่ากันทุกแก้ว จำนวนหยดอย่างเช่นสีเหลือง2หยด สีส้มก็ต้องใส่2หยด สีน้ำเงินก็ต้องใส่2หยด ทุกแก้วต้องใส่ในปริมาณที่เท่ากัน อันนี้เป็นการควบคุมจากตัวแปร ขั้นตอนที่แล้วถูกไหมคะ เสร็จเรียบร้อย ครูตูนก็จะบอกว่า ให้ใช้กระดาษทิชชู่ความยาวเท่าไหร่ อาจจะความยาว20เซน ใช้ แบ่งครึ่ง10เซนก็จะอยู่อีกแก้วหนึ่งอีก10เซนก็จะพาดไปอีกแก้วหนึ่งแล้วสังเกตการทดลอง อันนี้คือถึงขั้นปฏิบัติแล้วนะคะสังเกตแล้วก็ต้องบันทึกผลการทดลอง บันทึกผลการทดลองอันนี้เราจะต้องดูเวลาที่น้ำมันเดินไป ใช้เวลาประมาณกี่นาทีน้ำถึงจะไปหากันได้ นะคะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสีที่ผสมในนี้ค่ะ เกิดสีอะไรขึ้นบ้าง อันนี้เป็นกระบวนการในเรื่องของ การทดลองนะคะ
ที่ไปขาย
การทดลองนะคะ
มันดูดีๆมันก็ คน อีสานแหละมัดผมม้วนแบบนั้น
เดี๋ยวนะคะปิ
ถ้าใส่เสื้อลายแบบนี้ใช่เลย
ดไมค์ให้ครูตูนด้วยค่ะ อ่ะต่อไปนะคะต่อไปเป็น ทักษะการตั้งสมมุติฐาน การตั้งสมมุติฐานเนี่ยเป็นการหาคำตอบล่วงหน้า คำตอบเนี่ยเป็นคำตอบที่ อาจจะเป็นจริงเมื่อเราทดลองแล้วหรือจะไม่เป็นจริงตามที่เราทดลองไปก็ได้ นะคะการตั้งสมมุติฐาน จะต้องตั้งขึ้นมาก่อนที่เราจะทดลอง ส่วนใหญ่จะใช้คำว่าถ้าจุดๆดังนั้น ถ้าเราทำแบบนี้ ดังนั้นจะเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ การตั้งสมมุติฐานอะใครที่เรียนป.2 กับครูตูนเหมือนจะเคยตั้งไปแล้วไหม ใช่ไหมคะ ครูตูนสอนตั้งไปแล้วใช้คำว่าถ้าจุดๆดังนั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะ เป็นการคาดเดาคำตอบหรือคาดคะเนคำตอบนั่นเอง ต่อไปการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติเช่น ถ้า เราทดลองเรื่องพืชเราก็จะกำหนดว่าต้นไม้หรือพืชคืออะไร พืชคืออะไรคะ รู้ไหมว่าพืชคืออะไรคะ ใครรู้บ้าง ไม่ได้ยิน เอาใหม่พืชอย่างเช่นครูกำหนดพืชคือสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ อันนี้เป็นนิยามของคำว่าพืชที่เรากำหนดขึ้นมา โอเคไหม อย่างเช่นปากกาคืออะไรปากกาคือ สิ่งที่ต้องใช้เขียนมีหมึกอยู่ข้างในถูกไหม กำหนดนิยามแต่ละอย่างแต่ละอันนะคะ ต่อไปการตีความหมายข้อมูลหรือการลงข้อสรุปข้อมูลนะคะเป็นการนำ ข้อมูลที่เราทำการทดลองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วมาแปลผลสรุปได้ว่าสิ่งที่เราต้องการหาสิ่งที่เราต้องการทราบ ผลที่ได้คืออะไร อันนี้คือการตีความหมายลงสรุปข้อคิดเห็นนะคะ ลงข้อสรุปนะคะ หมดหรือยังหมดแล้วนะ อันสุดท้ายท้ายสุดการสร้างแบบจำลอง การสร้างแบบจำลองเนี่ยเป็นการสร้างหรือ คิดค้นนวัตกรรมหรือสิ่งใหม่ๆเพื่อเลียนแบบสิ่งที่เราจะศึกษาเช่นเราจะศึกษาเรื่องโลกว่าโลกมีกี่ชั้นอะไรบ้าง เราจะใช้อะไรมาศึกษา ใครตอบได้
ลูกโลก ลูกโลกครับ
ลูกโลกอันนั้นคือสิ่งจำลองที่เขาจำลองมาแล้วแต่เราจะสร้างแบบจำลองเอง เราก็ต้องเอาดินน้ำมันใช่ไหม เอาดินน้ำมันมาปั้น
ค่ะ
ปั้นทีละส่วน อันนี้จะได้ทดลองในเทอมที่2เรื่องโลกนะคะเรื่อง
แกนโลก
โลกดาราศาสตร์นะคะ เราก็
ในโต๊ะ
ใช้ดินน้ำมันนะคะมาปั้น ในแต่ละชั้น มันจะมีแก่นโลกมีเนื้อโลกและก็มีเปลือกโลก นะคะส่วนที่เราอยู่เนี่ยเราเรียกว่าเปลือกโลก เราจะสร้างยังไงอันนี้เราจะมาสร้างแบบจำลองกันนะคะ ค่อนข้างจะยากนะคะ แบบจำลองอาจจะเป็น ภาพเป็นชิ้นงานเป็นภาพเคลื่อนไหวก็ได้นะคะ หรือเป็นโปสเตอร์อธิบายก็ได้นะคะ หมดแล้ว เอ้า เหลือเวลาอีกประมาณ8 นาทีใครมีอะไรสงสัยถาม ได้เลยค่ะ วันนี้มีการบ้านไหม
วันนี้มีงาน
ใช่ไหม
ผมไปอาบน้ำได้เลยไหมครู
เดี๋ยวก่อนฟังครูตูนก่อนวันนี้ไม่มีการบ้านแต่จะให้ไปถ่ายรูปใบงานที่เราทำเสร็จแล้ว ส่งมาในลิงก์ที่ครูตูนส่งให้โอเคไหมคะ โอเคนะ
เออ
แล้วการบ้านอาจจะมีในวันที่เราเรียนด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็คือวัน
คุณ
ไหนนะ
เมื่อวานนี้ผมตามเคลียร์งานตั้งแต่ตอน
วันพรุ่ง
3 ทุ่มฮะ
วันพรุ่งนี้นะคะอาจจะมีแต่วันนี้ไม่มีการบ้านมีแต่ส่งงานย้อนหลัง ให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาในลิงก์ที่ครูตูนส่งไปโอเคไหมคะ โอเคไหมลูก
ใช่ครับ
โอเค วันพรุ่งนี้อาจจะถ้าครูตูนทำเสร็จอาจจะมีการเล่นเกมนะคะ แล้วก็จะมี การทำแบบฝึกหัดเก็บคะแนน เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องตามเก็บคะแนนแบบฝึกหัดด้วยนะคะ
คะแนน
โอเคไหม ไม่มีใครสงสัยอะไรเลยเหรอ
อืม
สงสัยไหมคะใครเข้ามาทีหลังยังไม่ได้บอกเลขที่
ผมไม่รู้จะถามอะไร
มีไหม มีไหมคะ
กิตภักษ์เลขที่15ครับ
ติดต่อพักเลขที่15นิกหรือเนมเนี่ย โอเค เข้ามาแล้วฟังทันเพื่อนไหมลูก
ทันครับ
ฟัง ฟัง
เข้าวัดตั้งนานแล้วครับ
อ๋อโอเค แต่เงียบอยู่ใช่ไหมคะ
บอกเขา
เดี๋ยวคุณครูจะส่งวิดีโอย้อนหลัง
กรครับ
พูดดีๆ
สุปกรณ์บุญแจ้งครับ
โอเคค่ะ สุภกรบุญแจ้ง